สวัสดีครับผมนี่พบกับ Lucky Channel อีกเช่นเคยนะผมวันนี้ก็จะมา สอน โหลดและติดตั้งโปรแกรมไม่ใช่สอนโหลดสิ โหลดก็คงจะเป็นกันแล้วนะครับเพราะว่า ผมยังไม่ได้ทิ้งผมยังไม่ได้อัพลิงก์ตรงนี้ให้ เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จจะอัพลิงก์ให้นะครับผมโอเค เราก็จะมาสอนโหลดนี่เลยโปรแกรม Action เป็นโปรแกรมอัดวิดีโอนะครับผมอัดพวกวิดีโอนู่นนี่นั่นสำหรับการติดตั้งก็ ติดตั้งตามผมแต่สำหรับการตั้งค่า ก็ ดูกันเอาเองนะครับผม จะสอนการตั้งค่าแค่อย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่า ตัว Action มันจะไม่ติ๊กมาให้ ครับก่อนอื่นก็ไปเลย อันดับแรกเราก็ กดติดตั้งนี่ครับกดลงไปเลยผมจะอัพไฟล์2อันนี้ให้นะ ตอนคลิปนี้จบโอเคอันนี้ผมกดติดตั้งแล้วละทุกคนก็กดnext หรือไม่ก็ install ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้ พอเสร็จแล้ว ตรงนี้เดี๋ยวสักครู่ นี่ครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นรูปกุญแจ ให้เราคลิกเข้าไปเลยเป็นรูปกุญแจแล้วมันจะมี ให้เราใส่ เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วให้เราใส่ชื่อเราเองเช่นผมชื่อจริงนะครับสุภชัยนี่แล้วก็ใส่สุภชัยอัมพันธ์ไม่ใช่สุภชัยอัมพันธ์เราใส่สุภชัยไปนะครับผม โอเคต่อไปข้างล่างมันจะเป็นคีย์นะครับให้เราก๊อปตัวเนี้ยเข้าไปใส่ แล้วก็มันจะให้กดอะไรสักอย่างเนี่ยตรงข้างล่างตรงเนี้ย เราก็กดไปมันก็จะเป็นของแท้เลยนะครับไม่มีวันหมดอายุนะครับผม ของผมนี่แท้แน่นอน 100% นะครับ นี่ครับไม่มีวันหมดไม่มีนั่นแหละไม่มีวันหมดอายุเลยทั้งสิ้นสามารถอัปเดตได้ด้วยนะครับผมโอเค การติดตั้งก็มีแค่นี้นะครับอีกอันนึงคือนี่เลยที่มันไม่ติ๊กมาให้คือไมโครโฟนนะครับผมไมโครโฟนให้เราไปติ๊กตรงไมโครโฟนนะครับเข้าอันแรกแล้วติ๊กอันนี้ไมโครโฟนติ๊กปุ๊บมันจะขึ้นมาแบบนี้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันเลย ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปหน้าผมจะมาสอน นี่ Minecraft นะครับ Minecraft เป็นเซิร์ฟของ ใครก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นนะครับรอว่างๆส่วนใหญ่ผมจะเล่นนี่เกมนี้เลย Euro Truck Simulator 2 ใครที่อยากเล่นเป็นตัวเกมนี้เป็นตัวเกมของแท้นะครับ ใครที่อยากเล่นก็ซื้อเอานะครับซื้อเอาเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับลิงก์เกมนี้ใครที่อยากเข้ากลุ่มเล่นกับผมกับกลุ่มของผมนะครับ กลุ่มที่ผมอยู่เนาะ โอเค ว่างๆก็จะเล่นอยู่2เกมครับนี่เลย Minecraft กับ Arma Arma ที่จะยังไม่แคสนะครับไม่อัดจะยังไม่อัดให้ดูนะครับเพราะว่าคอมยังไม่สมบูรณ์พอครับ ที่จะอัดได้ มันจะแหลก จะทำให้คนดู ดูน่าเบื่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ Subscribe นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ